สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนจากบ่าวเชษกินเที่ยวตลอนทัวร์นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปเดินตลาดนัดสังกะสีวินเทจ ตำบลแพรกษาอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะครับไปเดินดูของกินอร่อยๆสักหน่อย หลังจากเลิกงานเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับเพื่อไม่ให้เสียเวลา เราไปกันเลยดีกว่า ที่ตลาดนัด ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ตลาดนัดสังกะสีวินเทจ ตำบลแพรกษาอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการแล้วนะครับ ดูคลิปนี้จบแล้วฝากกดติดตามช่องบ่าวเชษกินเที่ยวตลอนทัวร์ ช่อง YouTube ของผมให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆ ตอนนี้ผมกำลังเดินหาซื้อ ข้าวเกรียบปลาทูอยู่ ข้าวเกรียบปลาทู ร้านนี้อร่อยมากเลยผม ซื้อประจำเวลามามาเดินตลาดนัดสังกะสีวินเทจผมจะซื้อประจำเลย เป็น เป็นร้านของคนใต้นะครับ ได้ยินเขาพูดว่าเป็นร้าน คนใต้แต่ว่าทำอร่อย ถุงละยี่สิบบาทเอง ได้เยอะมากๆเลย ข้าวเกรียบปลาทู จะมีถุงละห้าสิบแล้วก็ถุงละยี่สิบ มีสองรสชาตินะครับ แต่อร่อยทั้งทั้งสองอย่างเลย ผมลองซื้อกินแล้ว ร้านนี้ใช้ได้เลยร้านนี้อร่อย ข้าวเกรียบปลาทู นี่ ตอนนี้ผมก็ซื้อมาแล้ว ข้าวเกรียบปลาทู เดินดูผ่านร้านข้าวเหนียวทุเรียน ร้านร้านขายทุเรียนก็เลยอยากกิน แต่ดูเฉยๆไม่ได้ซื้อ แตงโมก็มี เดินดู เดินหาซื้อของกินหลังเลิกงาน ปลาหมึกย่างอ่างศิลา ตลาดนัด ตลาดนัดสังกะสีนี้เขาเปิดเปิดช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ แต่ช่วงเย็นวันศุกร์เอ้ยเย็นเย็นวันอาทิตย์นี่คนจะเยอะมากเป็นพิเศษ ของกินก็เยอะของใช้ก็เยอะ จะมีทั้งร้าน ขาย ของเก่ามือสองแล้วก็ของอื่นอีกเพียบเลย เป็นตลาดที่ใหญ่พอสมควรเดินเดินจนเหนื่อยเลยล่ะตลาดนี้ เดินเดินจนปวดขาเลยเพราะว่ากว้างมาก ที่จอดรถก็สะดวกสบายมากเลยจอดจอดได้เป็นร้อยคัน ตลาดนัดสังกะสีวินเทจ ตำบลแพรกษาอำเภอ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ใครว่างก็ลองไปเดินดูได้นะครับ ส่วนมากเขาเขาจะเปิดช่วงวันเสาร์อาทิตย์ คนจะเยอะ ตอนนี้ผมกำลังซื้อไอ้แกงเห็ด แกงเห็ดรวมใส่ไข่มดแดง ใส่ผักหวานด้วย ตอนนี้ผมกำลังซื้ออยู่
ถุงเท่าไหร่ครับ
จ่ายเงินไปแล้ว คลิปวิดีโอนี้ใกล้จะจบแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณที่ดูคลิปวิดีโอนี้จนจบ ดูคลิปนี้จบแล้วฝากกดติดตามช่องบ่าวเชษกินเที่ยวตลอนทัวร์ ช่องของผมให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆ จากบ่าวเชษกินเที่ยวตลอนทัวร์เจ้าเก่าคนเดิม คลิปจบแล้วครับ